เอาน้องหอยไปปล่อยนากันค่ะทุกท่าน ไปปล่อยสระที่นานะคะ ดูสิคะแหม่มวางไว้ข้างรถ ชั่วโมงเดียวเท่านั้น ออกนอกตะกร้าเลยค่ะ ตัวร้าย ตัวร้าย ศัตรูตัวร้ายเลยนะคะเนี่ย ไปปล่อยนากันดีกว่าค่ะ อืม ตัวตายมันก็ลอยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย น้องหอยนะคะ น้องหอยเรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน แหม่มปวีณาชาแนลค่ะ วันนี้แหม่มพาทุกท่านมาชมเนี่ยค่ะ หอยทาก ศัตรูตัวร้ายนะคะ ของพืชผักเราค่ะ แหม่มกำลังรดน้ำอังกาบหนูค่ะทุกท่าน โซนเนี้ยที่แหม่มทำความสะอาดไปคลิปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ แหม่มบอกกับทุกท่านไปอยู่เมื่อคลิปก่อนเนี่ยนะคะ ว่าเนี่ยค่ะ หอยทากมันมากินอังกาบหนูของแหม่มจนโกรนหมดเลยค่ะ แหม่มก็เลยทำความสะอาดนะคะ เก็บใบพืชออกไปยกใหญ่เลย โอ้ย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  อื้อหือ ต้องใช้มือแล้วมั้งคะ แหม่มเลยเก็บใบไม้ออกนะคะ เยอะเลย ทั้งๆที่ใบไม้เนี่ยมันเป็น มันเป็นปุ๋ยนะคะ อย่างดี แต่ว่า หอยทากเขาจะวางไข่ในเนี่ยค่ะ ซากใบไม้นะคะ แล้วก็ขอนไม้ผุพังนะคะ ดูสิคะ เยอะเลยค่ะนะคะ แหม่มก็เลยเก็บใบไม้ออกตั้งเยอะอะค่ะนะคะ ดูสิคะเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าหอยทากเนี่ยมันจะวางไข่ใต้ใบไม้นะคะ หรือไม่ก็ในดินชุ่มๆอะค่ะ ในดินที่มีใบไม้เยอะๆนะคะ หรือไม่ก็เนี่ยค่ะ <laughs> ขอนไม้ผุ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ยตกน้ำตกน้ำ แหม่มรดน้ำอังกับหนู เนี่ยค่ะ ขอนผุนะคะ วันนี้โอ้โหเห็นเยอะมาก แหม่มก็เลยจะ ไอ้นี่ตายแล้วค่ะ ก็เลยจะเก็บนะคะ เก็บออกไป เอาไปกำจัดอะค่ะ มีวิธีกำจัดอยู่หลายแบบนะคะ นะคะ แหม่มเลือกเอาสองแบบ แต่วันนี้เอาแบบเดียวก่อน เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะหา อ่า ไอ้นั่นนะคะ เขาบอกว่า ปูนขาวนะคะ เอาปูนขาวมาโรย เพราะว่าปูนขาวเนี่ยก็ช่วยกำจัดเชื้อรากำจัดเพลี้ยได้ด้วยนะคะ วันนี้แหม่มจะเลือกคือเก็บไปทิ้งไกลๆ <laughs> เป็นวิธีกำจัดหอยทากอีกแบบหนึ่งนะคะ จากหลากหลายแบบนะคะ แล้วก็บอกว่าใส่ผงถ่านบ้างก็ได้นะคะ หรือใส่ปูนขาวนะคะ แล้วก็เปลือกไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายวิธีนะคะ ใช้เกลือโรยรอบๆต้นไม้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นอันตราย วันนี้แหม่มเลยเลือกเอาเนี่ยค่ะ เก็บไปทิ้งนะคะ เก็บไปทิ้งทุ่งนานะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแหม่มมีโปรแกรมจะออกไปดูอ่าสวนแตงโมคุณตาเพ็งนะคะ คุณตาเพ็งหนีไปทำแตงโม เนี่ยค่ะมันอยู่ในซอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอยู่นะคะทำไงจะเอาได้ เดี๋ยวหาไม้มาแคะดีกว่าค่ะไหนๆก็กำจัดแล้วต้องเอาออกให้หมด คุณตาเพ็งหนีไปปลูกแตงโมค่ะนะคะปลูกตั้งแต่ก่อนปีใหม่ค่ะทุกท่านเกือบเดือนหนึ่งแล้ว นะคะ เห็นบอกว่างามมากแล้วก็งอนงอนนิดหน่อยแหม่มไม่ออกไปสักทีแหม่มไม่ออกไปถ่ายทำวิดีโอให้เขาสักทีค่ะแหม่มถูกกักตัว นะคะสิบสี่วัน ยังเป็นอยู่เลยค่ะก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายทำวิดีโอสวนแตงโมให้เขาตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มแรกรู้สึกจะงอนงอนนิดหนึ่งเดี๋ยววันนี้แหม่มจะไปนะคะแล้วก็ จะเอาน้องหอยทากไปปล่อยด้วยค่ะไปปล่อยลงสระน้ำนะคะน่าจะเป็นอาหารปลาอยู่เพราะว่าปลาในบ่อเนี่ยตัวใหญ่ นะคะตัวใหญ่ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ วางไข่ก็เยอะเลยอะค่ะ อืม สองตัวนะคะนั่นอีกตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ สงสัย ชอบอยู่บ้านคุณตาเพ็ง เนี่ยค่ะ มิน่าล่ะทำไมแบบว่าอังกาบหนูแบบมาใบมันถึงไม่มาสักที เขากินหมดค่ะ นะคะ โอ้โหเยอะเลยค่ะทุกท่าน จริงๆตอนแหม่มทำเนาะแหม่มน่าจะคว่ำไอ้นี้ลง รูของอิฐเนี่ยค่ะ แอบดูก่อนค่ะไหนๆเก็บแล้วก็ต้องเอาให้หมดโอ้โหเหมือนเป็นคอนโดของให้เขาเลยค่ะ เป็นบ้านให้เขาเลย รูละตัวรูละตัวเลยทีเดียว อือหือ มีซากเยอะนะคะนั่นตายแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้แหม่มถ่ายวิดีโอไม่ค่อยดีเลยค่ะมือสั่นๆ ภาพไหว อุ้ยดูสิคะทุกท่าน บางตัวก็ตายนะคะเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูก่อนแล้วกัน เนี่ยค่ะยังเป็นอยู่เลย เหมาะมากเลยนะคะโซนนี้เนี่ยเพราะว่าแบบอะ ละเลยไม่ได้สนใจ เขาเลยไม่ได้สนใจเลยตรงนี้เนี่ย นะคะมัวแต่ไปทำฟาร์ม มัวแต่ไปทำฟาร์มแล้วก็ทำสวนฝั่งข้างหลังหลังบ้านค่ะ ข้างบ้านไม่สนใจหอยทากยึดค่ะ ตายแล้วค่ะ อันนี้ก็ตายแล้วค่ะ อันไหนตายไม่เอาไปค่ะ เยอะเลยค่ะ โอ้ยทุกห้องเลยค่ะ ทุกช่องเลย อือหือ โอ้โห ดูสิคะทุกท่านหอยทาก มากมายเยอะแยะเลยค่ะ เอาละเดี๋ยวแหม่มเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแหม่มจะได้เยอะแค่ไหน ดูสิคะทุกท่านได้เยอะมากเลยค่ะนะคะ เนี่ยแหม่มพาทุกท่านมาดูตัวนี้ค่ะเนี่ย ซุกอยู่ นะคะ ซุกอยู่ข้างๆไอ้นี้ค่ะตอไม้ของแหม่มนะคะ เอามาไว้ <laughs> เอามาฝังไว้ปลูกต้นไม้อะค่ะ ดูสิคะเนี่ย ซุกเอาหน้าลงเนี่ยค่ะ ยังเป็นอยู่นะคะ ตัวนี้นี่ เนี่ยค่ะ เขาก็คงจะวางไข่ในนี้มั้งคะเนี่ยนะคะ ในนี้ในดินนะคะ ในดินในขอนไม้ตอไม้ผุนะคะ เดี๋ยวไปดูร่องรอยที่น้องหอยเชอรี่มันกินใบอังกับหนูของแหม่มค่ะ เนี่ยวันนี้แหม่มจะเอาไปปล่อยนะคะ เอาไปปล่อยท้องนา เอาไปปล่อยลงสระค่ะ เนี่ยค่ะ อังกับหนูแหม่มขึ้นมาทีไรก็อย่างเงี้ยค่ะ ใบ วินวินทั้งนั้นเลย ผลงานของเนี่ยค่ะ หอยทาก นะคะ หอยทากทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกท่าน ร่องรอยของหอยทากทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แหม่มก็ว่า เอ๊ะทำไมมันไม่งามเหมือนก่อนๆสักที มันเป็นดงหอยทากนี่เองค่ะทุกท่าน เอาละค่ะแหม่มพาทุกท่านมาเก็บหอยนี้ทากไปปล่อยนะคะ เดี๋ยวสายๆจะเอาไปปล่อยที่นาค่ะ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ